นักเที่ยวกรุงเทพมหานคร ขับรถหลงทางตกทะเลสัตหีบ รอดหวุดหวิดหนึ่ง อีกสอง ติดอยู่ในรถใต้ทะเล เมื่อเวลา สี่นาฬิกาได้รับแจ้ง เกิดอุบัติเหตุรถยนต์เก๋งพุ่งตกลงทะเล บริเวณท่าเรือเฟอร์รี่สัตหีบเกาะสมุย ท่าเรือจุกเสม็ด ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้ง นายพิชิต เกียรติกุทัน หัวหน้าชุดหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ นำเจ้าหน้าที่พร้อมอุปกรณ์เร่งให้การช่วยเหลือ ในที่เกิดเหตุเป็นแนวเขื่อนกันคลื่น บริเวณทางลาดลงไปเพื่อลงเรือเฟอร์รี่ พบร่องรอยรถยนต์ตกลงไปในทะเล พบกับนาย รวีภาพ หมักศาลา อายุ ยี่สิบ ปี หนึ่งในผู้รอดชีวิต ได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า ตนและเพื่อนๆ รวม สี่ คน ได้เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร เพื่อมาเที่ยวในพื้นที่สัตหีบ รวม สี่ คน เป็นชายหนึ่งหญิงสาม หลังจากเลิกเที่ยว ได้ขับรถยนต์เก๋งโตโยต้าสีบรอนซ์มาส่งเพื่อนหญิงคนหนึ่งที่ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ โดยตนและเพื่อนนั่งมาด้านหลังคนขับ จากนั้นเพื่อนได้ขับรถกลับออกมา แต่ปรากฏว่าขับหลงทางเข้าไปทางท่าเรือจุกเสม็ดได้อย่างไรไม่ทราบ จึงเกิดการถกเถียงกันอยู่ในรถ จนกระทั่งรถยนต์เก๋งตกลงไปในทะเลโดยไม่รู้สึกตัว ตนตกใจมากจึงได้ถีบกระจกรถ และดันตัวรอดออกมาได้อย่างหวุดหวิด ส่วนเพื่อนหญิงสองคนคือคนขับและคนนั่งข้างคนขับ ติดอยู่ในรถจมลงไปใต้ทะเล ยังไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ในเบื้องต้น จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด มีภาพรถยนต์เก๋งตกลงไปในทะเลบริเวณดังกล่าวจริง จึงได้ประสานหน่วยงานกองทัพเรือ เพื่อลงพิสูจน์ทราบ และนำซากรถยนต์เก๋งพร้อมผู้ที่ติดอยู่ในรถขึ้นมาตรวจสอบ และหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ต่อไป
คือภาพก็ตัดไปอยู่ในน้ำเลย แต่ว่าคนที่หนูคุยด้วยคือคนที่นั่งไม่ใช่คนที่ขับ คนที่ขับคือคนคอยห้าม แต่อยู่ดีก็มา ตัด
เราจะเข้ามาทำอะไรกันคิด
หนูก็ไม่แน่ใจ
รู้ไหมว่าใครเป็นคนชวนเข้ามา
คืออยู่ดีๆเออหนูจำได้อีกทีก็คือหนูอยู่ในน้ำแล้ว แล้วหนูก็เลยพูดว่าเออหนูได้เออเหมือนตอนแรกอะหนูหลับไปแล้ว แล้วหนูได้ยินเสียงแค่พูดว่ามึงปลด belt ให้กูหน่อย แล้วหนูก็รู้สึกอึดอัดหนูก็เลยตื่นขึ้นมา หนูก็หนูก็เลยเอาน้ำมันเข้ามา แล้วก็หนูก็เลยรู้สึกว่าเหมือนหนูอยู่ในทะเลอยู่แล้ว แล้วหนูก็เลยแบบว่า มันมันพูดว่าปลด belt ไม่ได้ หนูก็เลยพูดว่ามึงถีบกระจกออกไปเลย หนูก็เลยถีบปึ้งกระจกหลังหนึ่งทีไม่ออก หนูก็เลยถีบรอบที่สองเพราะหนูใส่ส้นสูง
จกหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะ หลังข้างขวาเลย แล้วหนูก็เลยออกมาได้ แล้วหนูก็เกาะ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 ไปเรื่อยๆ แต่ว่ากว่าหนูจะไปถึงก็ เจ็บหนักอยู่
น้องครับแล้วแล้วก่อนเกิดเหตุน้องมากี่คนที่รถนะฮะ
สามคนค่ะ
สามคนมีใครบ้าง
มีคนขับสองคนอ่าคนขับหนึ่งคน คนนั่งหนึ่งคน
แล้วก็มีหนู
เอ่อ แล้วก็มีหนูเป็นคนนั่งท้ายหนึ่งคน แล้วก็มีอ๋อมีสี่คนค่ะ แล้วก็อีกคนนึงไปส่งก่อนแล้วที่แสมสาร
ไปไหนกันมาครับก่อนหน้า
และ เมลโลค่ะ
ไปเที่ยวกันมา
ใช่
แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่นี่
ไม่ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
คือทุกคนเมาหมดไหม
อืม ก็
ดื่มมันมาใช่ไหมแต่คือว่าไม่รู้มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ใช่ หนูไม่รู้เลยว่าหนูมาอยู่ที่นี่ได้ไง หนูเอ่อรู้สึกตัวอีกเอ่อเอ่อคือเราเถียงกันบนรถก่อนนิดนึง คือไม่ได้ถ้าเป็น
ครับ
feel ทะเลาะนะคะ เป็นเถียงเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วหนูมารู้สึกตัวอีกทีคือหนูอ่ะอยู่ในน้ำแล้ว
ครับ
หลังจากที่เราเอ่อคุยกันลงตัวแล้วว่าเดี๋ยวเรากลับไปคุยกันที่บ้านนะ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเอ่อหนูมารู้สึกตัวอีกทีคือหนูอยู่ในน้ำแล้ว
อืมก็ไม่รู้มาได้ยังไงเหมือนกัน
ใช่ ใช่
ตอนนี้ใครที่หายอยู่ในน้ำบ้างครับ
เพื่อนสองคนค่ะเป็นผู้หญิงสองคน
คนที่นั่งอยู่ด้านหน้าเหรอ
คนที่นั่งอยู่ด้านหน้าแล้วก็คนขับค่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้หญิงสองคนเลยค่ะ
ผู้หญิงสองคนเลย
ใช่
อยู่ในน้ำ
ใช่ หนูไม่รู้ว่าเขาอยู่ในน้ำหรือเขาอยู่ตรงไหน แต่ว่า เออหนูก็ถีบกระจกออกมาแล้วหลังจากนั้นหนูก็ออกมาเลย หนูก็ไม่ได้รู้ว่าเพื่อนหนูอยู่ตรงไหน
ครับ
อ่า ใช่ค่ะ
แต่คือตัวที่ออกมาได้คือหนูกับคนที่นั่งหลังคือเพื่อนหนูเหรอ
ไม่ค่ะ คนที่นั่งหลังคือไปส่งที่แสมสารแล้วมีหนูออกมาได้คนเดียว คือตอนเนี้ยคือตัวละครเหลือแค่สามคน
อ๋อ สามคน
yeah เออ
ก็คือว่าก่อนเกิดเหตุจำได้ว่าอยู่ที่แสมสารกัน
เออใช่ค่ะ เราตีกันที่แสมสารคือครั้งสุดท้ายหลังจากนั้นใช่
ถูกไหมฮะ ครับ แล้วน้องขึ้นมาได้ไงครับเนี่ย
ว่ายน้ำมาค่ะ
คนเดียวเลยเหรอ
ใช่
ที่เหลืออีกสองคนอยู่ในน้ำ
หนูไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน เพราะว่าหนูตะโกน
นิราช ทิพย์ศรี นันทพล ทิพย์ศรี ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน